สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวเลขห้านะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ
เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลขสองหลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ
ชาวเลขห้าเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถือว่าเป็นดวงที่มีความมุ่งหวังที่ดีนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้อะไรดีๆชัดเจน แต่มันดูเหมือนใกล้แล้วเกือบแล้วอะไรเหล่านี้นะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยค่ะ ชาวเลขห้าเนี่ยอาจจะวุ่นวายในเรื่องของการงานหน่อย อาจจำเป็นจะต้องใช้พลังแรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะในการ control นะคะ ว่าเออทำอันนี้แล้วเนี่ยมันจะสำเร็จไหม ทำไมมันล่าช้า มันจะช้าออกไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเลยทำให้คุณไม่ควรที่จะเอ่อ limit ตัวเองหรือตั้งไว้ว่าเราจะได้เมื่อไหร่ เออหรือว่าถ้าคุณตั้งใจไว้ว่าตัวเองจะสำเร็จภายในสิ้นเดือนนะคะ ก็อาจจะต้องให้เวลาตัวเองเนี่ยยาวนานไปกว่านั้นค่ะ เพราะว่ามันจะช้าไปกว่าเดิมนะคะ ทีนี้ช่วงนี้ค่ะจะมีคนมาวุ่นวายกับคุณเยอะ เช่นมาขอให้เราช่วยเหลือ หรือมาดึงเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบการงานใหม่ๆ การงานในวงการอื่นๆ คุณอาจจะไม่เคยไปแตะ หรือไม่เคยไปยุ่งกับวงการนี้เลยนะคะ กิจกรรมอันนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะต้องเข้าไปยุ่งเข้าไปทำ แล้วก็มีเรื่องของการเจรจาช่วงนี้คำพูดของคุณจะดีค่ะ เอ่อ มีโอกาสที่ต้องไปพูดกับผู้คนแปลกหน้า รวมไปถึงว่าพูดแล้วอาจจะได้ประโยชน์ข้างตัวเอง หรือพูดแล้วเนี่ยอาจจะสร้างประโยชน์ให้คนอื่น มีคนชวนคุณไปพูดไปทวงนะคะ ไปทวงหนี้ให้เขา หรือไปเจรจาต่อรองแทนเขา อะไรเหล่านี้ก็ได้ด้วย และผลประโยชน์ที่คุณจะได้กลับมาก็คือเขาอาจจะให้สินน้ำใจ หรือเขาอาจจะมอบสิ่งอื่นๆดีๆมาให้กับคุณนะคะ คนค้าคนขายค่ะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถือว่าขายดีอยู่นะ โดยเฉพาะขายสินค้าที่กินได้ อะไรที่กินได้จะทำได้ดีนะคะ กินได้ไม่แนะนำเป็นเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มนะคะ แนะนำเป็นอาหารทั้งหมดเลยทีเดียวไม่ว่าอาหารประเภทอะไร นะคะจะของสดของแห้งของคาวของหวานได้หมดเลยทีเดียวค่ะนะคะมันเสริมดวงชะตาแล้วก็ทำให้การเงินของคุณดีขึ้นด้วยนะคะการเงินของชาวเลขห้าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเป็นการเงินที่ล้อมรอบตัวเองอยู่แล้วอะค่ะลงมือทำเท่าไหร่จะได้เท่านั้นคุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยแต่ต้องทำเองนะเรามีส่วนในการหยิบจับเงินทองให้คนอื่นแต่คนอื่นไม่มีส่วนในการจะช่วยเหลือหยิบจับเงินทองให้เราเลยค่ะนะคะดังนั้นคุณต้องคว้ามันเอาไว้ได้เองทุกอย่างตามเส้นทางเนี่ยค่ะคือขยันมากได้มากขยันน้อยได้น้อยนะคะสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็คือคุณจะมีความหวังถึงเงินในอนาคตที่ดูเหมือนกำไรมันจะได้หรืออะไรก็ตามที่มันดูเป็นสินจ้างรางวัลอะไรเหล่านี้นะคะในในอนาคตเนี่ยแต่มันยังมาไม่ถึงสักทีหนึ่งความหวังก็อาจจะเป็นความหวังอยู่อย่างนั้นแต่แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องมโนนะคะมันจะเป็นความจริงได้ในที่สุดนี่แหละความรักความรักของชาวเลขห้าอาจจะไม่ค่อยดีนักคือคุณเองต้องระวังปากระวังคำพูดของตัวเองด้วยชาวเลขห้าเนี่ยค่ะจะมีข้อเสียก็คือในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยคุณจะพูดจาอะไรไม่ระวังปากพูดแล้วเหมือนลมพาไปอะค่ะวาจาพาไปก็เลยทำให้ขัดหูระคายใจแก่คนอื่นได้นะคะดังนั้นพูดให้น้อยและก็พูดให้ดีโดยเฉพาะกับคนที่เรารักยิ่งพูดดีเท่าไหร่จะสุขใจมากเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณเป็นนายมากทีเดียวจะพูดแล้วได้เงินก็ได้หรือจะพูดแล้วให้คนอื่นเสียใจก็ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องท่องเอาไว้เลยทีเดียวว่าคำพูดเป็นนายของเราค่ะนะคะคนที่อยู่กินแต่งงานกันมานานเนี่ยนะคะในตอนนี้เนี่ยนอกจากจะรู้สึกว่าพูดจากันแล้วไม่ค่อยเข้าใจแล้วเนี่ยอื่นๆก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะถ้าจะมีปัญหากันบ้างก็คือในเรื่องของการเลี้ยงลูกการเลี้ยงดูบุตรหลานบริวารนี่แหละมันอาจจะความเห็นไม่ตรงกันก็ได้ส่วนคนที่มีแฟนแล้วไม่ว่าจะเพิ่งคุยกันหรือว่าคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสให้ห่างกันมีโอกาสที่ต่างคนต่างวุ่นวายแล้วก็ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันไม่ได้เจอกันทุกวันนะคะสามวันอยู่สี่วันไปหรืออะไรเหล่านี้แหละนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังสามารถออนไลน์คุยกันได้อยู่ยังไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันได้อยู่นะคะไม่ได้ขนาดว่าต่างคนต่างไปและก็ไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาแทรกส่วนคนโสดค่ะอาจจะเจอกัลยาณมิตรอาจจะเจอผู้คนแปลกหน้าที่รู้สึกว่าพูดจากันดีจังเลยเป็นมิตรกันและมันอาจจะถือว่าได้ศึกษาเอ่อกันและกันนะคะอาจจะเป็นแฟนกันหรือไม่ในอนาคตแต่คุณจะได้มิตรที่ดีแน่นอนนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวเลขห้าคือเรื่องสุขภาพสุขภาพโดยเฉพาะช่องท้องลำไส้นะคะและกระดูกสันหลังช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารต้องระวังนะคะจะมีแผลในกระเพาะ ลำไส้ปรวนแปรแล้วก็ปวดหลังนะคะปวดหลังตั้งแต่คอจนถึงเอวเลยทีเดียวค่ะและก็อาจจะต้องไปนวดไปหานักกายภาพก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้นำมาสู่การเสียตังค์นะคะต้องใช้จ่ายเงินไปเพราะเรื่องสุขภาพพอประมาณเลยทีเดียวค่ะนะคะแนะนำให้ใส่บาตรทำบุญและบริจาคทานบริจาคทานช่วยคนเดือดร้อนในเรื่องน้ำท่วม ทำบุญที่ต้องเอาเงินไปทำบุญนะคะอย่างเช่นทำบุญทอดกฐินหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเอาเงินของเราไปต่อเงินนะคะไปทำบุญเพื่อจะได้ เงินทองที่มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นในอนาคตเป็นบุญของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะส่วนหินสีเนี่ยนะคะอาจารย์แนะนำว่าชาวเลขห้าให้สวมใส่หินประเภทสีเขียวนะคะหยกก็ได้เซอร์เพนไทน์ได้นะคะแล้วก็พวกมรกตอะไรเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมาลาไคต์นะคะตระกูลสีเขียวๆทั้งหลายเนี่ยนะคะจะเสริมดวงชะตาจะทำให้ ชาวเลขห้าเนี่ยมีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดมือจะไปเจรจาอะไรก็ได้เงินได้ทองดีทีเดียวค่ะส่วนในเรื่องโชคลาภเนี่ยนะคะชาวเลขห้าในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีโชคลาภพอประมาณเลยทีเดียวนะคะอาจจะทั้งซื้อหวยรวยลอตเตอรี่ก็ได้นะคะแค่สองใบสามใบก็พอนะอย่าซื้อเยอะเพราะมีแค่พอประมาณเท่านั้นเองค่ะโชคลาภเกิดจากเด็กเกิดจากลูกหลานบริวารของเรานะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กหรือให้ลูกหลานเนี่ยเสี่ยงโชคหยิบลอตเตอรี่ให้ก็อาจจะได้เงินได้ทองดีค่ะนะคะเอาละค่ะถือว่าครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวเลขห้าประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในเลขต่างๆชาวเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยค่ะอาจารย์จะทำคลิปไว้ให้ทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะกดติดตามอาจารย์ไว้ก็แล้วกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ